พี่กิตมาเอาปลานะครับทุกคน และเหยียบหอยนะครับ สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ พืชชนิดหนึ่งนะครับ ทุกคนที่ในวัยเด็กเนี่ยเด็กแถวภาคอิสานแทบทุกคนจะต้องรู้จักนะครับ นั่นก็คือพืชต้นนี้ครับทุกคน เขาเรียกว่า ต้น ผักคราดนะครับทุกคน ถ้าเป็นภาคอื่นก็จะเรียกว่าผักเผ็ดนะครับ สรรพคุณ ที่เด็กแถวอิสานรู้กันก็คือ เวลาไปเล่นน้ำเวลาเดิน โดนอะไรบาดเนี่ยเป็นแผลฉกรรจ์เป็นแผลสดเนี่ยทุกคน ใบผักคราดเนี่ย จะสามารถห้ามเลือดได้ด้วยการที่ เด็ดเขาออกมา หนึ่งถึงสอง ใบ แล้วนำมาเคี้ยวเคี้ยวผสมกับน้ำลายของเราแล้วก็ เอามาแปะที่แผล เขาจะช่วยห้ามเลือดได้นะครับ อันนี้ก็คือ เป็นสรรพคุณที่ในวัยเด็ก ผมเกิดประมาณยุค เก้าสิบ นะครับก็จะรู้กันนะครับ เวลาที่เราจะหาต้นผักคราด เราจะดูจากตรงไหนดูสังเกตจากใบครับทุกคนใบเขาจะเป็นเอกลักษณ์ครับ ใบเขาจะ มีความบางแล้วก็หยักนะครับ เนี่ยครับ มีรอยหยักแล้วก็มีขนนิดนึงนะครับทุกคนเวลาเราลูบสัมผัส แล้วก็ กลิ่นก็จะเป็นเอกลักษณ์พอสมควรนะครับ กลิ่นฉุนนิดๆนะครับ กลิ่นเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ของเขามากถ้าเรา ไม่รู้ว่าเป็นยังไงก็เด็ดขึ้นมาดมกลิ่นก็จะรู้ได้ทันทีนะครับทุกคน เอาล่ะทุกคน นี่คือวิธีการห้ามเลือดนะครับ พี่กิตมาเอาปลานะครับทุกคน และเหยียบหอยนะครับ เนี่ยครับทุกคนประโยชน์ของเขา จับขึ้นมาประมาณใบสองใบครับแล้วก็เคี้ยวครับทุกคน เคี้ยว ให้ละเอียดแบบไม่ต้องละเอียดมากครับพอหยาบๆแล้วก็ โปะเข้าไปครับทุกคน โอ้โหตอนนี้แสบมากครับ เนี่ยนะครับทุกคน นี่แหละครับถ้ามาตามท้องไร่ท้องนาไม่มียาไม่มีอะไรก็หาสมุนไพร ตามท้องไร่ท้องนานะครับ ใบผักคราดหรือว่าผักเผ็ดนี้ช่วยได้มากเลยครับ เนี่ยทุกคน อือหือ ได้ผลจริงๆด้วยครับ ตอนนี้เลือดหยุดไหลแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่กิตจะโปะไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับ เอาละครับ ผมก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับ ที่ยังไม่รู้จักนะครับว่าต้นพืช ที่ดูเหมือนกับหญ้า ธรรมดาธรรมดาของเราเนี่ย มีประโยชน์อะไร มีประโยชน์ยังไงนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ